บ่อ้าย
ก็โทรมคักแน่ล่ะเนาะ
โอ้ยตากแต่แดดแล้วเนาะ
ทำงานหนักตากแดดทุกวันอยากดูแลตัวเองจัง อยากให้ผิวหน้าขาวขึ้นผิวตัวขาวขึ้น แนะนำ BTO กลูต้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดกลูต้าเข้มข้นกินแค่วันละ 2 เม็ดเท่านั้น ดื้อยาขาวยากกินอะไรมาก็ไม่เคยเห็นผลขอแนะนำให้กินทุกเช้าทุกเย็นเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นผลไวแน่นอน อันเนี้ยเราให้พี่ชายเราอ่ะกินเองจริงเลยค่ะ แล้วทุกวันนี้นะนางกินหมดไปแค่ 10 กระปุก แต่ดูผิวหน้าผิวตัว เฮ้ย คือมันขาวเกินเบอร์มาก อยากขาวรีบคว้าโปรนี้เลยค่ะ1แถม1มีเฉพาะวันนี้เท่านั้น
ตอนนี้ก็โทรมโทรม
โซมอีหลีบ่อ้าย
ก็โทรมคักแน่ล่ะเนาะ
โอ้ยตากแต่แดดแล้วเนาะ
ทำงานหนักตากแดดทุกวันอยากดูแลตัวเองจัง อยากให้ผิวหน้าขาวขึ้นผิวตัวขาวขึ้น แนะนำ BTO กลูต้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดกลูต้าเข้มข้นกินแค่วันละ 2 เม็ดเท่านั้น ดื้อยาขาวยากกินอะไรมาก็ไม่เคยเห็นผลขอแนะนำให้กินทุกเช้าทุกเย็นเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นผลไวแน่นอน อันเนี้ยเราให้พี่ชายเราอ่ะกินเองจริงเลยค่ะ แล้วทุกวันนี้นะนางกินหมดไปแค่ 10 กระปุก แต่ดูผิวหน้าผิวตัว เฮ้ย คือมันขาวเกินเบอร์มาก อยากขาวรีบคว้าโปรนี้เลยค่ะ1แถม1มีเฉพาะวันนี้เท่านั้น
ตอนนี้ก็โทรมโทรม
โซม